สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Speed Drifter อ่ะเดี๋ยวเข้าไปกันเลย วันนี้ก็จะเกี่ยวกับ Advanced Drift ว่าจะทำยังไง คือต่อให้คุณรู้อยู่แล้วเนี่ยทำ Heavy Brake Advanced Drift ไม่มันเปิดมา มาต่อเลยนะอืมเป็นชุดมาเราสอนนะเดี๋ยวก็ทำตามผมไปเลย Advanced Drift นะ อ่าเดี๋ยวผมจะสอน กดเลี้ยว สี่สิบห้า องศา แต่ถ้าเป็นถ้าใครเลี้ยวใกล้มากเกินไปแบบเนี้ยมันจะชนใช่ไหมโอ้ยมันชอบติดสตาร์ทใหม่ อ่ะ มันต่อนะ restart ใหม่มันก็มันพลาดหนัก เราต้อง restart ใหม่จะได้เคลียร์ฟ้าโอ้ย snap boost ปิ้วปิ้ววิธีการในวันดีครับกดดีค้างแล้วก็ใช้สี่สิบห้านี่นะต้องเล็งถ้าเป็นบูทขึ้นไปแสดงว่า advance นี้มันก็กด ถ้าใครมองไม่ทันก็ย้อนกลับคลิปไปใหม่นะครับ ส่วนวิธีการทำ Heavy Brake Advanced Drift ก็ทำแบบนี้อ่ะทำตามผมนะ อันนี้มันต้องสี่นี่อ่ะกดไม่ติดด้วย กดแบบยังไงอ่ะสี่สิบห้าองศาแล้วก็เบรก กดสี่สิบห้าองศาแล้วก็เบรก แล้วก็เลี้ยวไปอีกสี่สิบห้าองศาโอเคเบรกหนักอยู่ตรงเนี้ยทำยังไงถึงเวลาจะได้เร็วๆอ่ะครับสอนหน่อย แบบไม่พลาดคือทำตามสูตรที่เขามีคนเคยบอกว่าแต่มันไปแต่มันชอบถลายไปเองอีกอย่างนึงก็คือเราชอบดิฟไปเองอัตโนมัติ อยู่ที่เครื่องแล้วแหละ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยแบบเลี้ยวขวาแต่มันเลี้ยวซ้ายนี่ผมก็เลี้ยวขวานะเออเออเลี้ยวซ้ายแล้ว นี่ ทุกคนดูนะครับ อ่ะดู ผมพลาดไงวะ กดไม่ติดอ่ะ กดดิฟ ห้าองศาเดี๋ยวจะโค้งวงในได้เหรอ หรือว่ามันลึกเกินไป อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ชอบอะไร อ่ะเห็นไหม อืมไม่ได้สอนเลยนะ จริงๆอืมวันนี้ว่าไม่อยากสอนวันนี้จะแบบ เล่นให้ดูสักตาหนึ่ง มาลงแรงความจริงแรงความจริงมันแรงไดมอนด์น่ะ ไม่ใช่มันลดมันหรือแรงบอลแต่ว่า คือมันประมาณนี้นะ อืม ผมอยากทำเกี่ยวกับสปอยหนังอ่ะอืมได้ไหม อืมแต่ไหนๆก็เล่นเกมแล้วก็ต้องเก่งใช่ไหมดันแรงกันปะ ไอ้ดีที่เหลือแรงเดมอนเนี่ย อันนี้คือเพื่อนผมจ้า ผมจะไม่บอกชื่อผมว่าผมตั้งใจชื่อว่าอะไรแต่ผมไม่งั้นช่องมันจะบินไปแน่
เราก็นอนกันหมด
อืมไปกันเลย
อ่ะวันนี้วันเกิดน้องนะหนูอวยพรหน่อยสิ มาวิน
จริงเหรอแป๊บนึงนะ พอดีว่าผมอ่อนให้
ฮะ โทรไปหาน้องไหม เกิดมัน
แป๊บนึงย่า เมื่อกี้คุยกับย่าอยู่ครับ วันเกิดเราแต่ผมจะไปฉลอง โดนเฉียวไปนิดเดียวเท่ากับตายก็ได้แบบเมื่อกี้ มันจะต้องประมาณนี้ overdrift ไป ประมาณนี้ overdrift ไปดูกันยาฮู แล้วทำอะไรสติตีไอ้ จูด โตโต โตโตตาดาโตโต ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ด อันนี้ผมไม่เอาเพราะว่ารถผมมันยังไม่ถาวร อืม เอ๊ะเมื่อกี้หลุดมาที่สามได้ไงตอนแรกยังที่สองอยู่เลย ทุกคนต้องมองด้วยนะครับว่าไม่ใช่โปรเปล่าคงไม่ใช่อะมั้งน่าจะเป็นแต่ฝีมือ โอเค อ่าอ่ะว่าจะเป็นยังไงหรอ มายอมลองมาลองแข่งอันอีกครั้งจ้า ตาในกระจกเลย คิดว่าจะนาน ถ้าหรือว่าขออภัยด้วยนะ ไม่กดถูกใจเหรอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ โอเคกดถูกใจเกินไป เย้ไม่เป็นไรอ่ะ
โทรไปหาน้องเลยสุขสันต์วันเกิดมาวิน
โอเคครับ
ฮะ
เมื่อกี้ยามันเกิดน้อยผมจะมาหลอกนะครับ นี่มันบัตรอาตายอะครับ โอเคมาสองชิ้นหนึ่งโอเค เง่มาไม่ทันงานเขาอ่ะ อ่ะ อะ ได้เพชรมาจากไหนอ่ะอ๋อ ซื้อเลย เขาบอกว่าใช้สูง ขอนะ แลกเป็นแค่ปิด ว้าย ไม่เคยได้สองแสงหรอ ไปสุกว่าบันได้อ่านนี้ ที่ว่าจะ โอเค แล้วจะทำอะไรไปที่โรง ว้าย อ่ะ ผมจะเซตก่อนผมจะใช้ ใช้อันที่เดียว สี่เหรอ อันนี้อ่ะ เนี่ยอันที่สองคือเสื้อแบบนี้ นี่กางเกง ใส่อันนี้ ประดับหลัง คืออันนี้ผมไม่ได้เน้นผมเน้นแค่แบบสวยสำหรับผมอ่ะอืม ก็ ต้องเท่หล่อ ไปที่สี่ เออฉันรู้ว่าน้ำมันไม่ต้องเติมอ่ะ โอ้ยเท่เลยรถไมคลาเรนเนี่ย เหมือนไม่ใช่ตาบาท นี่เดี๋ยวผมจะมาดูกันนะ เดี๋ยวต้องปิดก่อนไฟนั้นทางมันดู สมมติเฉย จากราคาเต็มจากราคาเต็ม เหลือเอาเซบอโอ้โหโคตรคุ้มเลยเราจะบอกนะว่ามันคือไม่เต็ม รถคันนี้อยากได้ถาวรมาก แต่ไม่มีอ่ะอืมเป็นยา แล้วกินหลักก่อนเก็บ อ่ะ เนี่ยตัดเรื่องสุดน่ารัก ทำยังไงถึงจะทิปทิปอยู่ที่ไม่เจอมาปอนแม่หน่อยนะ ถ้าทำยังไงเดี๋ยวให้มีคนดูเดี๋ยวบอกไปดูเองก็ได้ไม่ต้องพูดอะ ระดับพวกเราระดับคลิปแบบทำให้อ่ะ ได้จัง ไม่ หา เป็น story mode มันทำยังไงอ่ะอันเนี้ยผมไม่เคยเลย แบ็กก็ <sighs> แบบไม่จำกัดเหรอ อืมฮัน สามสิบเอ็ดเหรอ เฮ้ย แล้วที่สามสิบแปดคือกระจกเหรอ กระจกเลย อืมไม่ควรว่าละ สิบแปดวิมันอาจจะนานก็ได้ พอเห็นเงามันจะมาเจ็บเลย อืม สำหรับวันนี้ขอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และแชร์ด้วยนะคะ บาย